ในยุค 1950 ในยุคนั้น แนวคิดที่จะนำเครื่องบินความเร็วเหนือเสียงไปประจำการบนเรือบรรทุกเครื่องบิน เป็นสิ่งที่ถูกมองว่าเป็นไปไม่ได้ สหรัฐอเมริกาจึงพัฒนาเครื่องบิน เพื่อตอบโจทย์ที่ว่าจะทำอย่างไรให้เครื่องบินความเร็วเหนือเสียงของตน สามารถทำการได้ทั่วโลก โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาเรือบรรทุกเครื่องบิน ซึ่งเครื่องบินดังกล่าวก็คือ F2Y Sea Dart ซึ่งมันเป็นเครื่องบินขับไล่ที่จะใช้ทะเลเป็นสนามบิน ซึ่งแนวคิดนี้จะทำให้เครื่องบินรบของสหรัฐอเมริกา สามารถทำการได้ทุกที่ทั่วโลก เนื่องจากพื้นที่ส่วนใหญ่ของโลก ปกคลุมไปด้วยทะเลอันกว้างใหญ่ F2Y เป็นเครื่องบินปีกสามเหลี่ยม ติดตั้งช่องรับอากาศของเครื่องยนต์ไว้ทางด้านบน เพื่อไม่ให้น้ำเข้าเครื่องยนต์ มีอุปกรณ์ลงจอดคล้ายสกี F2Y สามารถบินได้เร็วมากถึง 1.25 มัค มีระยะทำการประมาณ 800 กิโลเมตร เมื่อจะลงจอด สกีจะถูกกางออกเพื่อรองรับการลงจอดในทะเล โดยมันมีความเร็วลงจอดประมาณ 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในภายหลังสหรัฐอเมริกาได้พัฒนาเรือบรรทุกเครื่องบินรุ่นใหม่ ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีใหม่ๆ ทำให้การประจำการเครื่องบินความเร็วเหนือเสียงบนเรือบรรทุกเครื่องบินเป็นไปได้ โครงการพัฒนา F2Y จึงถูกยกเลิกไปในที่สุด